สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ลุงหนวด พาเลาะพาชมธรรมชาติเช่นเดิมครับ <laughs> ตอนนี้กำลังอยู่ในสวนหลังบ้านนะครับหรือมาชมดอก อ่า ไม้ชนิดนี้กัน ชนิดนี้เขาเรียกว่า Chinese cedar ครับ Chinese cedar หรือว่า ซีดาร์จากประเทศจีนนั่นเอง เป็นต้นไม้ใบไม้สีชมพูครับ เมื่อดอกใบเอ่อใบเขาอ่อนๆนะจะเป็นสีชมพู สวยงามขึ้นมาเลย ลำต้นยาวขึ้นมาแล้วก็บนลำต้นบนยอดของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพู สักพักหนึ่ง นานกันแหละประมาณสัก เป็นเดือนเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีสีเขียว เมื่อช่วงหน้าร้อนเข้ามา ตอนนี้ก็อยู่ ในช่วงฤดูสปริงอยู่ครับฤดูสปริง ต้นใหญ่มากเลย นี่นะตอนนี้ก็ต้นเล็กๆก่อน นะ จะรู้ข้างล่างจะดูรกรุงรังไปหน่อยเพราะว่าดอกเคเมเลียหล่นลงตามพื้นแล้วก็เลยก็เลยกลายเป็น สีจะออกรุงรังไปหน่อย แต่บนบนใบของเขาเนี่ยสวยงามมากเลย ครับ เมื่อดอกเมื่อใบของเขาจะ ออกพร้อมกันนะต้นจะเป็นอย่างนี้ นี่ สูงสูงใหญ่ครับสูงใหญ่ ท่วมต้นไม้นั่นนะดูนะใบปลายนั่นแหละ นั่นนะโน้นเดี๋ยว นะจะชมพูทั้งต้นเลยครับทั้งต้นเลย นู้นสูง สูงขึ้นไปข้างบนนั่นนะ แดดส่องข้างบนนั่นนะ สวยงามไหม ลุงว่าสวยงามนะ โทษทีไอ้กล้อง หมุนไปหน่อย แดดส่องตอนเย็นครับ แล้วขยายขยายพันธุ์นี้ได้ง่ายมากเลยลุงใช่ไหมลุงถอนทิ้งเยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่ามันรกรกรุงรังไปหมด เขาขยายพันธุ์ ตามรากครับรากต่อรากรากต่อราก เนี่ยบริเมื่อก่อนบริบริเวณนี้นะ ปกคลุมไปทั่วเลยฮะลุงถอนทิ้ง ออกหมดเลยลุงก็ทำเป็นสวนต้นสวนเฟิร์นขึ้นมาใหม่ เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขาจะออกรากต่อราก อย่างเงี้ย ลุงขออนุญาตถอนต้นหนึ่งนะ อย่างเงี้ยเห็นไหม โทษทีสูงสูงใกล้ไปหน่อย อ่ะสูงออกไปหน่อยนี่นะ นี่สิ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย นี่ นี่ เริ่มเริ่มออกใบใหม่แล้วเนี่ยใบใหม่เขาก็เริ่มเป็นสีชมพูเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ที่เมืองไทยนะ เกิดขึ้นแน่นอนครับเกิดขึ้นแน่นอนเพราะเขาเป็นไม้ที่ปลูกได้ง่ายมากเลย ลุงถอนทิ้งเอาตัวนั้นละ เป็นไม้ถอนทิ้งอ่าปลูกได้ง่ายมาก แต่เขาชอบเย็นๆนะชุ่มๆเย็นๆหน่อย เนี่ย ถ้ากลับเมืองไทยแล้วลุงจะลองไปปลูกเมืองไทยดู คงขึ้นนะครับ เขาจะออกออกออกไปใหม่ช่วงฤดูสปริงอะตรงนี้เนี่ยนี่ดิเนี่ยรากต่อรากนะออกมานี่ตามบริเวณพื้นออกมาเต็มหมดเลยเนี่ย ออกมา ต้นเล็กของเขานะ ลุงเยอะแยะลุงลังไปลุงก็ถอนทิ้ง ถอนทิ้งเยอะแยะมาหมดเลย นี่ตามต้นไม้ก็ขึ้นมาเต็มหมดเลย เหมือนว่าจะพืชชนิดชนิดหนึ่งอะมันเนี่ย ไม่เลยเนี่ย นะดูอีกรอบหนึ่งสิ ถ้าจะอยู่ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะสวย นะ เดี๋ยวจะลองแล้ว ถ้าส่งไปได้นะจะส่งไปลองส่งไปดูแต่ส่งยังตอนนี้ยังยังส่งไม่ได้ครับ ยังส่งไม่ได้อะไรส่งไปเมืองไทยยังตอนนี้ยังไม่ได้เลยจากออสเตรเลียครับ โอเคนะครับ เห็นนะ ขนาด ออกจากนอกต้นนะก็ยังมีจะมีใบอยู่เลยยังมีต้นกิ่งใบขึ้นมาเลยใช่ไหม น่ารักนะผมว่าก็น่ารักไปอย่างหนึ่งถ้าเยอะเกินไปเราก็ถอนทิ้ง เยอะไปมากไปก็ไม่ดี โอเคนะครับลุงก็ขอจบเท่านี้ก่อนเนาะพอดูความงามของเขา <laughs> ไปฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ นะครับผมโอเคนะครับครับสวัสดีครับผม